สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนาน ซึ่งคำถามสำคัญของการทดลองนี้คือ ความสว่างของหลอดไฟฟ้าในการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกเลยคือถ่านไฟฉาย สองสายไฟ สามหลอดไฟฟ้านะครับ เรามาต่อ วงจรแรกกันดูนะครับ วงจรแรกเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าหนึ่งหลอด เข้ากับถ่านไฟฉาย เราจะมาดูซิว่า ผลปรากฏว่าจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับ อันนี้เรียกว่าวงจรปิด แต่ถ้าแบบนี้เรียกว่าวงจรเปิด หลอดไฟไม่ติดนะครับ ต่อไป เรามาดูว่าการต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดเรียงกันในวงจรไฟฟ้า หรือการต่อแบบอนุกรมนะครับ มันจะเป็นอย่างไร เราเอามาต่อดูซิ อ้าวต่อแบบเรียงกันนะครับ อือหือ อ้าวนะครับ การต่อแบบนี้เรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะครับ การต่อแบบอนุกรม เราดูซิว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาต่อวงจรเข้ากับถ่านไฟฉายดูซิ อ้าวเปิด สวิตช์ ตืบโอ้โหอนุกรมหลอดไฟสว่างนะครับ แต่สว่างน้อยกว่าหลอดเดียวนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งความสว่างกันไปเนาะ อ้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชืบนะครับ วงจรไฟฟ้าหลอดไฟติดนะครับ หลอดไฟติดแต่ว่านะครับ หลอดไฟสว่าง น้อยลงนะครับ ชืบ เรามาดูอีกวงจรหนึ่งนะครับ ก็คือการต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดขนานกันในวงจรไฟฟ้านะครับ การต่อ หลอดไฟฟ้าสองหลอดขนานกันในวงจรไฟฟ้านะครับ เราลองขยับอุปกรณ์ดูก่อนนะครับ อ้าวสีดำกับสีดำนะครับ สีแดงกับสีแดง เดี๋ยวจะเทสให้ดูเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้ให้ดูให้ชัดเจนนะครับ อ้าวฝั่งหนึ่งเป็นสีดำอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงนะครับอ้าวสีดำก็มาต่อกับสีดำอืมนี่ง่ายนะครับ คนละข้างนะครับขั้วลบไปฝั่งขั้วลบ ต่อมาขั้วบวกไปฝั่งขั้วบวก สีแดงไปฝั่งสีแดงนั่นเองนะครับ เอ๊ะ ชึบ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วการต่อขนานกันคนละขั้วนะครับฝั่งขั้วสีแดงไปฝั่งสีแดงฝั่งขั้วสีดำไปฝั่งสีดำ สีแดงไปฝั่งสีแดงนะครับ จะได้ดูได้ชัดเจน อันนี้คนละขั้วเอ๊ะลองมาต่อดู ต่อดูซิว่าผลจะเป็นอย่างไร one two three three โอ้โหหลอดไฟฟ้า สว่างเท่ากันเลยนะครับสว่างมากเท่ากันเลยทั้งสองหลอดนะครับ อันนี้เป็นการต่อขนานกันนะครับจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเท่ากันทั้งสองหลอดและสว่างมากด้วยครับ เรามาทดลองอีกแบบหนึ่งนะครับในวงจรไฟฟ้านี้เป็นที่เป็นวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันนะครับถ้าแบบขนานกันแบบนี้ถ้าเราถอดถ้าเราถอดหลอดไฟออกหลอดหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าจะเป็นอย่างไรเรามาลองดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวนะครับหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับถ้าถอดออก เหลืออีกหลอดหนึ่งก็ยังคงติดอยู่นะครับ นี่แสดงให้เห็นว่านะครับถ้าถอดหลอดไฟออกหลอดหนึ่งนะครับยังอีกหลอดหนึ่งยังคงติดอยู่นะครับ แล้วเรามาถอดอีกข้างหนึ่งดูซิว่านะครับมันจะยังคงติดอยู่อีกไหม ลองใส่เข้าไปให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าหลอดฝั่งนี้ถูกถอดออก หลอดอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงติดอยู่นะครับ อันนี้การต่อขนานถ้าถอดหลอดไฟ หลอดหนึ่งออกนะครับอีกหลอดที่เหลือก็ยังคงติดอยู่นะครับ พอใส่เข้าไปก็ ติดความสว่างเท่ากันทั้งสองหลอดนะครับโอเคนะครับการต่อขนาน ต่อไปเรามาดูต่อแบบอนุกรมดูซิว่าถ้าเราถอดหลอดไฟออกผลจะเป็นอย่างไร สำหรับการต่อแบบอนุกรมเรามาทดลองดูนะครับ อ้าว หลอดไฟสว่างนะครับแต่ว่า นะครับสว่างน้อยกว่าเดิมนะครับน้อยกว่าการต่อแบบ ขนานและน้อยกว่าการต่อแบบหนึ่งหลอดนะครับมาดูซิว่าถ้าถอดออกหนึ่งหลอดหลอดที่เหลือจะเป็นอย่างไรอ้าวถอดหลอดนี้ดูก่อน ปรากฏว่า ดับหมดทั้งวงจรเลยนะครับดับหมดทั้งวงจร และมาดูอีกฝั่งหนึ่งซินะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอดออกอีกหนึ่งหลอดนะครับก็จะปรากฏว่าดับหมดทั้งวงจรอีกเช่นกันนะครับดับหมดทั้งวงจรอีกเช่นกัน ปิด ดับหมดเลยนะครับโอเคนะครับซึ่งแตกต่างกันจากวงจรขนานนะครับวงจรขนานหลอดหนึ่ง ถอดออกยังเหลืออีกหลอดหนึ่งยังติดอยู่อันนี้ดับหมดทั้งวงจรนะครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
หลังจากการทดลองการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนาน เรามาสรุปความรู้ที่ได้จากการทดลองกันดีกว่านะครับ อันดับแรกการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม สรุปได้ว่ามันสว่างน้อยกว่านะครับ ขณะกดเปิดสวิตช์เราเรียกวงจรนี้ว่าวงจรปิดกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านในวงจรไฟฟ้าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมจะใช้กระแสไฟฟ้าเดียวกันนะครับจะใช้กระแสไฟฟ้าเดียวกันทำให้ความสว่างหลอดไฟฟ้าน้อยลงกว่าการต่อวงจรไฟฟ้าที่ใช้หลอดไฟฟ้าหลอดเดียวนะครับสว่างน้อยกว่านะ สำหรับประโยชน์ของการต่อ วงจรหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนี้นะครับก็คือการต่อวงจรไม่ยุ่งยากซับซ้อนสามารถเปิดหลอดไฟฟ้าทุกๆดวงในวงจรไฟฟ้าได้พร้อมๆกันนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดคือเมื่อต่อหลอดไฟฟ้าแล้วหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งดับหรือเสียจะทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือดับไปด้วยครับ สำหรับการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้กับการต่อหลอดไฟฟ้าที่ต้องการให้สว่างพร้อมกันเช่นโคมไฟหรือไฟประดับตามสถานที่ต่างๆไฟกระพริบตามงานรื่นเริงการต่อฟิวส์ภายในบ้านหรือในอาคารสถานที่ต่างๆ ต่อมาการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน อันนี้สว่างมากนะครับสว่างเท่ากับการต่อหลอดเดียวในวงจรไฟฟ้านะครับขณะกดเปิดสวิตช์ซึ่งเราเรียกว่าวงจรปิดกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านในวงจรไฟฟ้าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานจะมี วงจรไฟฟ้าเป็นของตัวเองหลอดไฟฟ้าแต่ละหลอดจึงสว่างเท่ากับการต่อวงจรที่ใช้หลอดไฟฟ้าหลอดเดียว สว่างมากนั่นเองนะ ครับ สำหรับประโยชน์ของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน อย่างที่หนึ่งนะครับ หลอดไฟฟ้าทุกดวงสว่างเท่ากันหมดเลยนะครับ อย่างที่สองเมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งเสีย หลอดไฟฟ้าดวงอื่นจะยังคงทำงานได้ตามปกติ อย่างที่สามสามารถเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการใช้งานได้ เอาเป็นว่านะครับ ข้อจำกัดของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน อย่างที่หนึ่งก็คือต้องใช้อุปกรณ์ ต่อหลอดไฟฟ้ามากกว่าแบบอนุกรมนะครับ ใช้สายไฟก็เยอะ ใช้ จุดต่อร่วมก็เยอะนะครับ วิธีการต่อหลอดไฟฟ้าซับซ้อนมากกว่าการต่อแบบอนุกรม แล้วก็ ใช้สายไฟฟ้าในการเชื่อมต่อจำนวนมาก มีจุดเชื่อมต่อจำนวนมากนะครับทำให้ ต่อยุ่งยากนั่นเองครับ สำหรับการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานถูกนำมาใช้ประโยชน์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน โดยมีวิธีการต่อที่ซับซ้อนกว่าการต่อแบบอนุกรม แต่ประสิทธิภาพในการทำงานดีกว่า เพราะหากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง มีปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นจะยังคงใช้ได้ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ